แต่ก่อนอื่นเลยเราไปเริ่มที่จังหวัดตราดก่อนนะครับคุณนุ่นคุณผู้ชมฮะปรากฏว่านี่ฮะมันมีเรือสปีดโบ๊ทที่เขาไว้ส่งผู้ป่วยฉุกเฉินน่ะปรากฏสปีดโบ๊ทลำนี้ไปติดร่องน้ำตื้นในทะเลครับชาวบ้านทำยังไงฮะเพราะมีคนเจ็บก็มีแถมเรือสปีดโบ๊ทมันไปติดร่องน้ำตื้นชาวบ้านก็ต้องช่วยกันแบบนี้แหละครับ เนี่ยครับแล้วเหตุเนี่ยมันเกิดช่วงกลางคืนด้วยนะครับจุดเกิดเหตุครับห่างจากปลายสะพานกรมหลวงชุมพรอำเภอแหลมงอบที่จังหวัดตราดประมาณสองกิโลเมตรครับกู้ภัยพร้อมกับตำรวจน้ำรีบให้การช่วยเหลือนะครับที่เกิดเหตุพบสปีดโบ๊ทครับติดโขดทรายอยู่ครับซึ่งเป็นเรือรับผู้ป่วยมาจากเกาะหมากบนเรือมีผู้ป่วยฉุกเฉินครับเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวไอร์แลนด์เหนือนะครับอายุหกสิบห้าปีมาพร้อมกับสามีครับก็มีชาวบ้านเนี่ยนะฮะขับเรือออกไปช่วยด้วยเพื่อเร่งย้ายผู้ป่วยขึ้นฝั่งก่อนนะครับที่สะพานกรมหลวงชุมพรก็มีเจ้าที่จากทางโรงพยาบาลตราดเนี่ยมารอรับอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณสะพานเนี่ยส่วนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวคงจะต้องรอให้น้ำขึ้นจึงสามารถเคลื่อนย้ายออกมาได้สอบถามชาวบ้านชื่อว่านายพิมลครับอายุห้าสิบแปดปีบอกว่ารับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่ามีเรือเนี่ยติดโขดอยู่กลางทะเลครับหลังรับแจ้งก็นำเรือออกไปช่วยเพื่อนำผู้ป่วยฉุกเฉินขึ้นฝั่งก่อนเพราะว่าต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับเรือเนี่ยน่าจะไม่ชินทางที่เป็นร่องน้ำครับเพราะว่าหากหลุดจากร่องน้ำเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ตื้นทำให้เรือติดได้นะครับอ่ะก็ เรียกว่าให้การช่วยเหลือแล้วนะครับสำหรับกรณีของสปีดโบ๊ทส่งผู้ป่วยฉุกเฉินนี้ติดร่องน้ำตื้นในทะเลที่ตราดครับ
โอ้โหตื่นเต้นกลางดึกเลยนะคะ